สวัสดีครับช่างต้อมเพชรบุรีนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับดีมซุปเปอร์คัพนะครับ คันนี้นะครับลูกค้านะครับเข็นมาให้ทำนะครับพร้อมกับแนบเบอร์โทรนะครับแล้วก็ที่อยู่นะครับส่งตู้ปนโอ้ไม่ใช่ครับอันนั้นส่งไปรษณีย์นะครับ อันนี้นะครับก็เอารถมาทำนะครับถ้าเกิดว่าไม่เจอช่างนะครับให้เขียนเบอร์โทรไว้อย่างเดียวเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นดีมซุปเปอร์คัพสีแดงแรงฤทธิ์นะครับ ก็ เป็นดีมทรงเชงนะครับ ห้าแปดทับห้า นะครับท่อสูตรนะครับอันนี้นะครับ อันนี้ดังลั่นทุ่งเลยนะครับเวลาผมสตาร์ทลองนะครับผมต้องเข็นไปลองนู่นนะครับที่นานู่นนะครับนะครับ ห่างไกลจากพ้นจากหมู่บ้านนะครับเพราะว่าเบิ้ลแถวนี้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวมีคนอยากมาฟังเสียงครับ ก็ อันนี้นะครับ สาเหตุเลยนะครับก็คือ ปัญหาหลักที่ลูกค้าเอามาทำนะครับก็คือ ไม่ติดนะครับ ไอ้คำว่าไม่ติดนี่แหละครับถ้าเป็นรถเดิมๆมันก็ไม่เท่าไหร่นะครับ เป็นรถที่ว่า modify มาแล้วด้วยนะครับนี่ ก็ไม่ติดนะครับเป็นรถแต่งสเต็ป ห้าแปดทับห้า ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างที่ทำให้มันไม่ติดนะครับ อย่างแรกเลยนะครับลูกค้าใส่คอยแต่งมานะครับของไฟมัดไฟนะครับ เป็นของรถ รุ่นเดียวกันหรือเปล่าอันนี้ยังไม่รู้นะครับเพราะว่า มองรหัสมันแปลกๆนะครับ น่าจะมีการผสมกันมานะครับเอาจับ ช้างชนม้านะครับเอาม้าชนแกะอะไรเงี้ยนะครับมาใส่ให้มันพอแบบว่า ใส่กันได้นะครับก็ ใส่มานะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ติดนะครับของบางตัวมัน ก็คือคนละรหัสกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูหัวฉีดก่อนเลยครับอย่างแรก ไหนหัวฉีด หัวฉีดนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ลูกค้าเอามาให้นะครับ สังเกตนะครับว่ามันไม่มีกรองนะครับตัวนี้ใช้ไม่ได้ นะครับแล้วนี้ก็ปั๊มติ๊กนะครับ ปั๊มติ๊กนะครับ ลองต่อมอเตอร์ดูแล้วครับไม่ทำงานนะครับอันนี้ก็ไปลงขายของเก่าได้อย่างเดียวเลยนะครับโลละเจ็ดบาทเหล็กกำลังแพงเลยตอนนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการ เช็คปั๊มติ๊กดูนะครับ regulate นะครับว่า ใช้ได้ไหมนะครับนี่ครับ ต่อมาแบบ สุดยอดนะครับคันนี้นะครับ <laughs> มา
ไปไปไม่ถึง
มาเพื่อนๆมาดูกันเราจะเริ่มไล่กันอย่างจริงจังแล้วนะนะครับเพราะว่าตอนนี้เรา วางกล้องนะครับหามุมวางกล้องอยู่นะครับเรื่องของเรื่องไม่ใช่อะไรครับตอนนี้ จะวางเป็นที่แล้วนะครับอ่ะเพื่อที่ไม่เกะกะการทำงานของเรานะครับ น้ำมันมีไหม
เงียบกิ๊บ
อ่ะอย่างแรกเลยนะครับน้ำมันไม่มีนะครับเดี๋ยว เอาน้ำมันมาเติมก่อน น็อตพักเท้ารูดด้วยสี่ตัวนะครับรถจับแรงไม่ได้ครับเดี๋ยวหงายท้องครับ เดี๋ยว เดี๋ยวหลับครับเดี๋ยวคว่ำนะครับต้องช่วยกันประคองอยู่ ตอนนี้นะครับขั้นแรกเลยในการไล่รถนะครับ ลูกค้าไล่กันมาเป็นเดือนแล้วครับไม่ติดนะครับสภาพนี้ก็รับทำนะครับแล้วก็เดี๋ยวจัดสภาพให้ใหม่หมดเลยนะครับลูกค้าบอกว่า เท่าไหร่เท่ากันครับขอให้ติดขี่ได้ครับไม่มีรถทำงานแล้วครับตอนนี้นะครับ อ่ะเติมน้ำมันไปแล้วนะครับอันดับแรกเลยสำหรับคนที่ทำรถแล้วรถไม่ติดนะครับ เติมน้ำมันเสร็จนะครับอย่างที่สอง อ่ะถอดหัวเทียน ทำการถอดหัวเทียนก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้รู้นะครับว่า หัวเทียนนั้นอยู่ในสภาพสมบูรณ์หรือเปล่านะครับ อ่าอันนี้เราก็ ใช้ลูกบล็อกเบอร์สิบเจ็ดถอดได้เลยนะเพื่อนๆนะครับใครไม่มีสิบหกก็สิบเจ็ดถอดไปก่อนนะครับ ส่วนมากเขาก็ใช้แบบนี้แหละนะครับ พอบล็อกหัวเทียนส่วนมากจะหายบ่อยนะครับหัวเทียนเป็นหัวเทียนใหม่เอี่ยมเลยนะครับ แต่ว่านะครับเขี้ยวมันบี้บี้งองอนะครับอ่ะ งัดขึ้นมา ให้หน่อยนึง แบบนี้นะครับ งัดขึ้นหน่อยนึงแล้วก็จะลองดูไฟกันนะครับอ่ะจับไว้ ไอเรื่องไฟผมไม่ค่อยถนัดครับมันเคยช็อตผมเด้งมาหลายครั้งแล้วนะครับ อ่ะจะดูไฟกันนะครับ ออกไหม ไม่ออกทำไมถึงไม่ออก ลืมเปิดสวิตช์กุญแจนะครับเพื่อนๆอันนี้ลืมเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ อ่ะเปิดสวิตช์กุญแจแล้วนะครับ ออกไหม อ่ะโอเคไฟออกแล้วใส่หัวเทียนได้ อันนี้ขั้นที่สองนะครับขั้นแรกเติมน้ำมันขั้นสองดูไฟ นะครับถ้าเป็นรถสมัยสองจังหวะนะครับ สมัยก่อนหรือว่ารถคาบูครับเขาจะดูแค่ไฟกับน้ำมันแค่นั้นแหละนะครับว่า สมมุติว่ารถสองจังหวะเนี่ยสตาร์ทแล้วไฟออกออกแรงออกไม่เบานะครับออกไม่แบบไม่หรี่อ่ะนะครับไม่เพี้ยนแล้วก็ดูคาบูดูถังน้ำมันน้ำมันมี ครับลงไปยังไงก็ต้องติดถ้าไม่ติดอันนี้ก็ต้องดูห้องเผาไหม้ว่ามีการรั่วหรือเปล่าอย่างเช่นลูกสูบแหวนหัก นะครับฝาสูบรั่วหรือว่าซีลจานไฟรั่วอันนี้เป็นรถสองจังหวะนะครับถ้ารถสี่จังหวะก็คือ วาล์วรั่วหรือเปล่าแหวนลูกสูบหายหรือเปล่ากำลังอัดมีไหมนะครับวิธีเช็คก็คือสตาร์ทแข็งเปล่านะครับ ก็ถ้าแข็งยังไงก็ติดนะครับแล้วก็เช็ค mark mark ตรงไหมนะครับ ถ้าไม่ติดก็น้ำมันหยอดล่อเข้าไปช่องเนี้ยครับช่องปากเรือลิ้นเร่งอะครับ ยังไงก็ต้องติดครับ อันนี้นะครับ น้ำมันมีไฟออกเดี๋ยวเราจะลองเอาน้ำมันหยอดดูกันเลยอะนะครับ เป็นวิธีง่ายๆบ้านๆ basic basic นะครับเดี๋ยวเอาขวดน้ำมันไปใส่กล่องน้ำมันก่อนนะครับ นี่ครับ เราจะเอาน้ำองุ่นหยอดเข้าไปนะครับ ดูว่าติดหรือเปล่านะครับ อ่ะ อันนี้หยอดเข้าไปเลย นะครับเดี๋ยวเราจะทำการ สตาร์ทแล้วนะครับ อ่ะหยอดเข้าไปนะครับ เราจะสตาร์ทดูว่ามันติดไหมนะครับ โอ้โห สตาร์ททีพักเท้าจะหลุดเอาครับเพื่อนๆ ดูดิครับ หยอดยัง อ่ะ อ่าพอ ยังไม่ติดนะครับ อันนี้ก็ หยอดนิดหน่อย ใกล้มาแล้ว นะครับรถจอดเป็นเดือนนะครับ หรือว่าให้น้ำมันมันเข้าไปแฉะหัวเทียนเลยนะครับไม่ต้องกลัวพังเลย ครับ อันนี้ใส่หัวฉีดนะครับ มีการตัดแต่งมานะครับมันชนกันนะครับนี่ครับต้องเอาเทปพันให้เรียบร้อยนะครับ อ้าวมาแล้วมาแล้ว เอายอด อ่าเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เด็กมือมันไม่ทันครับ โอ้โหหยอดแช่กระดับเดหนู หยอดปื๊ดปื้นปื๊ดปื้นปื๊ดปื้นสิครับ อันนี้เด็กมือใหม่นะครับเพิ่งอดนมนะครับมาหัดทำรถนะครับ อ่าโอเคติดแล้วนะครับ ติดแล้ว น็อตพักเท้าไม่มีเลยครับโอ้โห นี่ นี่รถนี่เข็นมาหรือถีบกันมาไม่รู้เนี่ย นะครับถ้าไปขัดหินล้มปากแตกแตกหมดนะครับเนี่ยเนี่ยอันตรายมากครับ เนี่ยเห็นไหม ไฟออกน้ำมันลง ยังไงก็ต้องติดนะครับแต่ทีนี้นะครับ ถ้าเราไม่เอาน้ำมันฉีดเข้าปากเรือลิ้นเร่ง นะ รถมันก็ไม่ติดอ่าทีนี้เราก็มาหาปัญหา ต่อไปว่าทำไมมันถึงเป็นเช่นนี้ นะครับ ตัดระบบไฟทิ้งให้หมดเลยจากหัวนะครับ ไล่ระบบน้ำมันอย่างเดียวระบบน้ำมันมีอะไรบ้างถังน้ำมันปั๊มติ๊กกองหัวฉีด นะครับไล่แค่นี้แหละยังไงรถก็ต้องติดขี่ได้เชื่อผมนะครับ อ่ะ ดูก่อนเลย เวลาสตาร์ท เวลาสตาร์ทนะครับ ปั๊มติ๊กมันทำงานไหมอย่างแรกเลยนะครับอ่ะ ถ้าอยากรู้นะครับง่ายๆนะครับชักสายน้ำมันออกนะครับ ถ้าสตาร์ทแล้วน้ำมันพุ่งแสดงว่าปั๊มติ๊กทำงานนี้ดูก่อนนะครับว่าทำงานไหมยังไม่เอาถึงว่าแรงดันพอหรือไม่พอนะครับ อ่าดูก่อนนะครับ เมื่อกี้เติมมันไปแล้วใช่ไหม อ้าวสายไม่ได้เสียบรถยังจะติดนะครับเพื่อนๆอ้าว นี่ครับ อย่างแรกเลยนะครับคือรถไม่มีแบตเตอรี่แบตเตอรี่เสียเราจะปิดเปิดปิดเปิด on off on off ไม่ได้นะครับ เราก็ต้องไล่แบบนี้แหละนะครับ ดูเลยนะครับสตาร์ทแล้วนะครับน้ำมันไม่ฉีดแสดงว่าปั๊มติ๊กพังแน่นอนร้อยล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ดึงปั๊มติ๊กออกมาดูนะครับน็อตก็ไม่มีสักตัวนะครับใจดำใจดำนะครับเอามาให้ผมทำ ไม่มีน็อตให้ผมเลยนะครับ แล้วก็ขายึดปั๊มติ๊กก็ไม่มีครับเนี่ยมันมาได้ยังไงครับเนี่ยสภาพ โอ้โหดูครับ <laughs> นี่ครับ ปั๊มติ๊กนะครับเพื่อนๆถ้ากองดำแบบนี้นะครับ ไม่ต้องไปใช้นะครับ ไปซื้อผ้ากองเปลี่ยนใหม่นะครับนี่ครับ แกะผ้ากองออกนะครับนี่ ครับวิธีแกะนะครับปลดนะครับแล้วบิดนะครับนี่ครับ ไปเปลี่ยนผ้ากองนะครับ ผ้ากองพังอย่างนี้นะครับมอเตอร์ก็ไม่ต้องคุยเลยนะครับอ่ะแกะ แกะมอเตอร์ดูนะครับ มอเตอร์ก็สารตะกั่วเข้าไปตันแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่ากองตันขนาดนี้นะครับทางที่ดีนะครับเปลี่ยนเสื้อปั๊มติ๊กไปเลยนะครับเปลี่ยนเสื้อปั๊มติ๊กไปเลย ก็คือเปลี่ยนยกลูกอะนะครับเปลี่ยนเนี่ยยกลูกเลยเบิกศูนย์นะก็คือว่าเนี่ย ชักนี้ออกแล้วก็ไปล้าไหลนะครับซื้อเนี่ยยกลูกเลยนะครับแค่นี้ก็ใช้ได้แล้ว นะครับส่วนเล็กลง regulate เดี๋ยวจะไปต่อยงต่อแยกอะไรก็ แล้วแต่ลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าผมเห็นรถแข่งอะนะครับ ห้าสามไม่มี regulate สักคันหนึ่งเลยนะครับ ก็แสดงว่า regulate เนี่ยมันก็ไม่ได้ค่อยช่วยอะไรเยอะหรอกนะครับถ้าเกิดช่วยเยอะรถแข่งก็คงต้องใส่กันแล้วแหละนะครับ อ่าอันนี้ก็แกะออกมาดูนะครับอืมก็แกะยากนิดนึงนะ เพราะว่ามันต้องใช้ไขควงแบนอะนะเอาไขควงแบนมาตัวสีแดง เดี๋ยวเราผ่าดูกันดีกว่านะครับว่ามันเป็นจังไดนะครับ นี่หนึ่ง สองนะครับดันนะครับดันแล้วกดไว้ นี่สาม นะครับ นี่สี่ ปึ๊บอ่าต่อไปครับทำการดึงโอ้โหดึงไม่ทันครับมันลงก่อน นี่ครับมันก็จะ ถอดยากนะครับอ่ะนี่ครับเสร็จแล้ว นะครับ ตัวนี้ก็คือ ปั๊มติ๊กนะครับดูสภาพนะครับ เสียไม่เสียนะครับ ก็ ต้องลองเอามอเตอร์กับสายไฟนะครับ แชะดูนะครับเดี๋ยวเราจะลองกัน F เอาแบตมาหน่อยตรงนั้นอะ แบตที่ลอยๆนะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยนะครับว่า มันใช้ได้หรือไม่ได้นะครับอ่ะนี่ ดำแดงนะครับแดงบวกดำลบนะครับ ชักสายออกแบบนี้นะครับวิธีเช็ค เช็คในเสื้อปั๊มติ๊กเลยนะครับดำลบ แดงบวกนะครับ ถ้ามันงี้นงี้นงี้นนะครับ ก็ใช้ได้นะครับอ่ะ นี่คือการเช็คแบบต่อตรง ถ้ามันเงียบแสดงว่ามันหลับนะครับ เช็คก่อน อ่า นี่ ใช้ได้ นะครับ อันนี้คือใช้ได้นะ ทำงาน แต่ทำไมเวลาสตาร์ทแล้วมันไม่ทำงาน นะครับ อ่า ทำไมสตาร์ทแล้วมันไม่ทำงานนะครับ เพราะว่าอยู่อย่างนี้มันทำงานนะครับ อ่า โอเค ปั๊มติ๊กใช้ได้นะครับ ก็ประกอบปั๊มติ๊กเข้าไปก่อน นะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของปลั๊กหัวฉีดกัน เพราะว่าหลายคนยังไม่รู้หรอกว่าสายหัวฉีดอะ ถ้ามันขาดหรือว่ามันสลับกันอะ มันมีผลต่อกล่องเวลาเปิดสวิตช์ on off อะนะครับ แล้วทำให้ปั๊มติ๊กมันไม่ทำงาน ไม่จ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงเข้าเครื่องนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายนะครับ ไม่เคยเข้ารับการอบรมเลยนะครับ ยืมเพื่อนมานะครับ ความรู้นะครับ จำจากเพื่อนมานะครับ อ่า นี่ครับ แดงอยู่หน้า ดำอยู่หลังนะครับ ถ้าจำไม่ผิด ปึ๊บ สลับทางกันแล้วนะครับ อ่ะ เสียบก่อน นะครับ นี่ครับ สังเกตไหม ทำไมมันไม่ทำงานนะครับ นะครับ สายมันหลวมครับเพื่อนๆ อ่า เอาครีมมา ครีมเหลือง เนี่ยเราไล่ไปทีละเปาะนะ ใครดูคลิปนี้จบ โห ความรู้เพียบนะครับ ไฟลุกท่วมหัวนะครับ อยากออกมาเปิดอู่กันเลยแหละนะครับ เชื่อผมดิ ผมก็อย่างเงี้ยแหละครับ ร้อน ร้อนวิชานะครับ เมื่อก่อนร้อนวิชานะครับ อยากจะขึ้นล้อนะครับ เล่าประสบการณ์ให้ฟัง อยากจะขึ้นซี่ลวดเป็นนะครับ นั่งขึ้นตั้งแต่เช้ายันตีสองนะครับ ขึ้นไม่ได้ครับ ผลสุดท้ายนะครับ ไปจ้างร้านขึ้นนะครับ ตอนนั้นวงละห้าสิบบาทนะครับ เมื่อสิบปีที่แล้วนะครับ ก็ สบายใจเลยนะครับ อยากจะขึ้นแต่ขึ้นไม่ได้นะครับ พอมาวันหลังๆเหมือนจะเบื่อจะเลิกจะท้อนะครับ แต่ว่าใจมันสู้ครับ ก็หัดขึ้นอีกนะครับ เอาอีกนะครับ ก็เอาจนได้ครับ ขึ้นจนได้หลายปีเหมือนกันนะครับกว่าจะขึ้นล้อตรงนะครับ ประสบการณ์แต่ละอย่างนะครับ มีเงิน ซื้อไม่ได้นะครับ ต้องใช้
เก็บรายได้
ประสบการณ์นะครับ อ่ะ นี่ครับ ใส่ สายปั๊มติ๊กเข้าไปนะครับ อ่า โอเคนะครับ อืม สลับกันแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นที่วัดเกจน้ำมันนะครับ ซึ่งแบตเตอรี่ไม่มีนะครับ นี่ มันก็ใช้ไม่ได้เหมือนกัน นะครับ ตัวนี้ อ่า มันจะไปแสดงผลที่จอหน้าปัดนะครับ แต่นี้จอหน้าปัดพังก็แสดงไม่ได้เหมือนกันนะครับ อืม เสียบเข้าไปนะครับ อ่ะสตาร์ทรถใหม่ ถ้าสตาร์ทรถที่มือต้องสั่นครับนืดนืดเหมือนมือถือครับ สตาร์ทเลย อ่ะ อ่ะ อ้าวมาแล้วนะครับอันนี้สั่นนืดนืดแล้วนะครับอ่ะ ต่อไปนะครับ กองนะครับ กองตันนะครับเราก็ใส่ไปก่อน มันจะมีผลรอบปลายๆน้ำมันไม่พอน้ำมันบางรถลูกติดรถสะดุดนะครับ อ่าอันนี้ก็ใส่กองเข้าไปนะครับ จากปั๊มติ๊กไม่ทำงานนะครับ เราไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับถอดมาแล้วก็ประกอบอ่ะสตาร์ทใหม่ แล้วดูกันว่าน้ำมัน น้ำมันจะพุ่งไหมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ แกะให้ดูนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปใหม่อ่ะ อ้าว ออกยัง อ่ะ อ่ะโอเคเดี๋ยว อ่าแบตเตอรี่ลูกเมื่อกี้เนี่ย อ่ะเอามา เราจะทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับเพื่อที่จะได้ไม่ต้องสตาร์ทบ่อยๆนะครับเปิดกุญแจดูเอาเลย นะครับมันก็จะง่ายกว่านะครับ แล้วจะเป็นความไวต่อการทำคลิปด้วยนะครับ ถอดขั้วแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนแบตดูกันเลยนะครับว่า เปิดปิดกุญแจเอานะครับ มันจะง่ายกว่าและเร็วกว่า วิธีไล่นะครับรถไม่ติดนะครับแต่ว่าไล่ก็ปวดหัวแหละนะครับ